สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Story Being วรรณกรรมในสวนชีวิตครับ คือเรื่องราวบางเรื่องเนี่ย มันก็เหมือนเพลงเก่าที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับ
อืม
ฟังเมื่อไหร่ก็ยังรู้สึกว่ามันเพราะ แต่พอเราโตขึ้น แล้วกลับไปตั้งใจฟังเนื้อร้องดีๆ อีกสักครั้ง
ก็อาจจะได้ยินความหมายใหม่ๆที่ซ่อนอยู่ข้างในใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ วันนี้เราจะมาลองฟังเพลงเก่าเพลงนั้นกันอีกครั้ง มนต์รักทรานซิสเตอร์ จากปลายปากกาของวัฒน์ วรรลยางกูร ที่ถูกตีความใหม่บนแผ่นฟิล์ม โดยเป็นเอกรัตนเรือง เรามีข้อมูลที่น่าสนใจหลายชิ้นเลยครับ ตั้งแต่บทวิเคราะห์ที่มองย้อนกลับไปดูตัวหนัง หลังเวลาผ่านไป 20 ปี
ค่ะ
บทความที่เจาะลึกตัวนวนิยายในฐานะกระจกสะท้อนสังคม ไปจนถึงบทวิจารณ์ละครเวทีที่แบบตั้งคำถามแรงๆเลยว่าทำไมเรื่องนี้มันยังทัชใจเราไม่เปลี่ยน
ใช่เลยค่ะ เพราะเรื่องของแผน หนุ่มบ้านนาที่ฝันอยากเป็นนักร้องดังเนี่ย มันดูเหมือนจะเป็นพล็อตสำเร็จรูปนะคะ
ครับ ดูเผินๆก็เหมือนจะธรรมดา
แต่พอเราขุดลึกลงไปจริง ๆ คือมันไม่ใช่แค่เรื่องรักหรือเรื่องตามฝันเลย แต่มันคือการวิพากษ์โครงสร้างสังคมที่แหลมคมมากๆ แล้วก็น่าแปลกที่ประเด็นที่เขาพูดถึงเมื่อหลายสิบปีก่อน ยังเป็นเรื่องที่เราคุยกันอยู่ทุกวันนี้เลยค่ะ
งั้นเรามาดูกันครับว่าอะไรคือหัวใจสำคัญที่ทำให้มนต์รักบทนี้ยังขลังอยู่เสมอ โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มปูพื้นกันเบาๆก่อนเผื่อใครอาจจะลืมๆไปแล้ว
ได้เลยค่ะ
มนต์รักทรานซิสเตอร์ก็คือเรื่องของแผนหนุ่มบ้านนอกที่มีพรสวรรค์เรื่องการร้องเพลง
ค่ะ
เขาก็ตกหลุมรักสะเดาแล้วก็ได้แต่งงานกัน
แล้วของขวัญแบ่งงานชิ้นที่สำคัญที่สุดก็คือวิทยุทรานซิสเตอร์เครื่องเล็ก ๆ นี่แหละครับ
ซึ่งวิทยุเครื่องนี้เนี่ยมันมีความหมายมากกว่าเครื่องให้ความบันเทิงนะครับ
ค่ะ
ในยุคนั้นสำหรับคนต่างจังหวัด มันคือหน้าต่างบานเดียวเลยที่เชื่อมคู่เขากับโลกภายนอก โดยเฉพาะโลกแห่งความฝันในเมืองกรุง มันเป็นสัญลักษณ์ของทุกอย่างที่แผนอยากจะเป็นเลยครับ
แล้วชีวิตที่กำลังจะไปได้สวยของแผนแบบสะเดา ก็มาเจอจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่
เมื่อแผนได้รับหมายเกณฑ์ทหารในจังหวะที่สะเดากำลังตั้งท้องพอดี
เหมือนโชคชะตาเล่นตลกเลยนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็มีโอกาสเข้ามาให้เขาไปประกวดร้องเพลง แล้วเขาก็ชนะ เลยตัดสินใจทำเรื่องที่เปลี่ยนชีวิตไปตลอดกาลก็คือ หนีทหารเข้ากรุงเทพ
เพื่อไปตามฝันกับวงดนตรีลูกทุ่ง
ใช่ครับ เขาได้ชื่อในวงการว่า สุรแผนเผ็ดน้ำไหล
ชื่อเท่มาก
ชื่อเท่มาก แต่ชีวิตจริงนี่คนละเรื่องเลยค่ะ การเข้ากรุงเทพของแผนเนี่ยไม่ได้สวยหรูเหมือนในฝันเลย จากที่คิดว่าจะได้เป็นดาวดัง
กลับกลายเป็น
กลายเป็นแค่เด็กรับใช้ในวง ต้องคอยวิ่งซื้อบุหรี่เสิร์ฟน้ำให้นักร้องคนอื่น
โอ้โห ฟังแล้วมันบีบหัวใจมากเลยนะ จากฝันที่อยากจะจับไมค์กลายเป็นต้องไปทำทุกอย่างที่ไม่ใช่การร้องเพลงเลย แล้วมันก็เลวร้ายลงเรื่อยๆด้วยใช่ไหมคะ
เลวร้ายลงมากค่ะ เขาถูกผู้จัดการวงคุกคามทางเพศจนทนไม่ไหว ต้องหนีออกมา
อืม
กลายเป็นคนเถื่อน ต้องไปทำงานเป็นกรรมกรในไร่อ้อยเพื่อเอาชีวิตรอด แล้วโชคชะตาก็ยังซัดเขาเข้าไปพัวพันกับคดีปล้นฆ่าโดยที่ไม่ได้ตั้งใจอีก
โอ้โห จนสุดท้ายก็ต้องไปจบที่การติดคุก คือมันเป็นภาพสะท้อนของสิ่งที่เรียกว่า American Dream ในเวอร์ชั่นไทย ๆ ที่คนมากมายเข้ามาหาโชคในเมืองหลวง แต่สุดท้ายกลับถูกเมืองหลวงกลืนกินจนไม่เหลืออะไรเลย
ทั้งหมดนี้คือเรื่องในนิยายใช่ไหมครับ แต่พอเรื่องนี้มาอยู่ในมือของผู้กำกับสไตล์จัดจ้านอย่างคุณเป็นเอกรัตนเรืองเนี่ย ผมสงสัยมากเลยว่า เขาจะตีความโศกนาฏกรรมที่มันดิบขนาดนี้ออกมาเป็นหนังแบบไหน
นี่คือจุดที่น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ เพราะจากบทสัมภาษณ์หนึ่ง คุณเป็นเอกยอมรับตรงๆเลยนะ ว่าตอนที่เขาอ่านนิยายครั้งแรก เขาไม่ได้ประทับใจพล็อตเรื่องหรือตัวละครเป็นพิเศษเลย
อ้าวเหรอครับ
ใช่ค่ะ แต่สิ่งที่จับใจเขาคือบรรยากาศของเรื่อง เขาบอกว่ามันเป็นนิยายที่อ่านแล้วได้กลิ่นดินกลิ่นฝน
ได้กลิ่นดินกลิ่นฝน เป็นคำอธิบายที่ แปลกดีนะครับ มันหมายความว่ายังไง เขาชอบภาพของชนบทเหรอครับ หรือว่ามันมีอะไรที่ลึกกว่านั้น
มันลึกกว่านั้นค่ะ คือมันเป็นความรู้สึกโหยหา ความเหงา ความฝันที่มันล่องลอยอยู่ในอากาศแบบชนบทนะคะ เขาถึงกับบอกว่าเขาไม่ได้เคารพบทประพันธ์ต้นฉบับ มากนักในแง่ของพล็อต แต่เขาจะเก็บตัวละครหลักๆ ที่แข็งแรงเอาไว้
อย่างแผนสะเดา
ใช่ค่ะ แผนสะเดา พ่อของสะเดา แล้วก็ผู้จัดการวงดนตรี จากนั้นก็สร้างเรื่องราวขึ้นมาใหม่จากภาพที่เขาอยากจะเห็น
ฟังดูเสี่ยงมากเลยนะ ที่ผู้กำกับแทบจะโยนโครงเรื่องเดิมทิ้งไปแล้วสร้างใหม่จากแค่ความรู้สึก แต่ผลลัพธ์ที่ออกมากลับตรงกันข้ามเลย
ตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงค่ะ หนังประสบความสำเร็จมาก ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางทั้งในไทยแล้วก็ต่างประเทศ กวาดรางวัลสุพรรณหงส์ไปหลายสาขา
ครับ
รวมถึงรางวัลจากเทศกาลหนังที่ซีแอตเทิลแล้วก็เวียนนาด้วย มันพิสูจน์ว่าการตีความใหม่ของเขามันทรงพลังจริง ๆ ซึ่งมันก็พาเราไปสู่ประเด็นที่สำคัญที่สุดของเรื่องนี้เลยค่ะ ที่ตัวหนังขยี้ได้ถึงใจมาก นั่นคือเรื่องความเหลื่อมล้ำ
ครับ ประเด็นนี้คมคายมาก มีบทวิเคราะห์ชิ้นหนึ่งที่น่าสนใจ เขาเล่าว่าตอนที่ดูหนังเรื่องนี้ครั้งแรกตอนปี 2544
อืตอนหนังออกใหม่ๆ
ใช่ครับ เขาตีความว่าหนังกำลังพาตัวละครกลับไปสู่ความพอเพียงในชนบท
ซึ่งก็สมเหตุสมผลนะคะ ในบริบทตอนนั้น เพราะมันเป็นช่วงหลังวิกฤตต้มยำกุ้งปี 40
อ๋อ ใช่ใช่
ที่คนชั้นกลางในเมืองเจ็บปวดกับระบบทุนนิยม เลยเกิดกระแสโหยหาชีวิตเรียบง่าย การที่แผนกลับบ้านไปหาลูกเมียตอนจบ ก็เลยถูกมองว่าเป็นการค้นพบความสุขที่แท้จริง
แต่พอผู้เขียนบทวิเคราะห์คนเดิม กลับมาดูหนังเรื่องนี้อีกครั้งในอีก 21 ปีต่อมา มุมมองเขาเปลี่ยนไปเลย
เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ
เขาบอกว่าเขามองข้ามสารสำคัญที่หนังพยายามจะพูดมาตลอดไป นั่นคือแนวคิดเรื่องคนเท่ากัน ที่ถูกพูดถึงซ้ำๆในเรื่อง ซึ่งในยุค 2540 มันยังไม่ใช่ประเด็นที่สังคมพูดถึงกันแพร่หลายเท่าวันนี้
มันมีฉากหนึ่งในหนังที่เสียดสีเรื่องนี้ได้เจ็บแสบมาก คือฉากงานเลี้ยงการกุศลในโรงแรมหรู ที่พวกเศรษฐีไฮโซพากันแต่งตัวแฟนซีในธีมคนจน
อ๋อ ผมจำฉากนั้นได้ดีเลยครับ เป็นภาพที่ทั้งตลกทั้งเศร้าในเวลาเดียวกัน
ใช่ค่ะ แล้วความพีคของมันอยู่ตรงที่ว่า พอมีคนจนจริง ๆ ที่หิวโซหลวงเข้ามาในงานเพื่อหาของกิน เศรษฐีแกล้งจนพวกนั้น กลับแสดงท่าทีรังเกียจแล้วก็ไล่เขาออกไปอย่างไร้เยื่อใย
โห
มันเหมือนกระชากหน้ากากให้เห็นเลยว่าความจนสำหรับคนบางกลุ่มมันเป็นแค่คอนเทนต์ แต่สำหรับคนอีกกลุ่มมันคือชีวิตจริงที่แสนสาหัส บทวิเคราะห์ชิ้นนั้นเปรียบเทียบได้ดีมากว่า มันแทบจะเหมือนกับเนื้อหาของเพลง Common People ของวง Pulp จากอังกฤษเลย
โอ้โห ใช่เลย
ที่วิจารณ์ชนชั้นสูงที่อยากลองใช้ชีวิตแบบคนจน เพื่อความเท่โดยที่ไม่เคยเข้าใจความเจ็บปวดจริง ๆ เลย
เป็นฉากที่ทรงพลังมากจริง ๆ ครับ ซึ่งประเด็นเรื่องชนชั้นกับความเหลื่อมล้ำเนี่ยไม่ได้จบแค่ในหนัง แต่ยังถูกตอกย้ำให้ชัดขึ้นไปอีกในเวอร์ชันละครเวทีด้วย
ถูกต้องค่ะ มีบทวิจารณ์ละครเวทีมนต์รักทรานซิสเตอร์ ฉบับปี 2022 โดยรศ.ดร.สัทธรัมธรรมบุตรดี ที่เขียนไว้ได้น่าสนใจมาก เขาบอกว่าบทละครเรื่องนี้มันน่าเศร้าไม่ใช่เพราะความงามทางศิลปะ
ครับ
แต่เศร้าเพราะความเหลื่อมล้ำที่ตัวละครต้องเจอในเรื่อง มันแทบไม่ต่างอะไรจากสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในสังคมไทยปัจจุบันเลย แม้เวลาจะผ่านไปหลายสิบปีแล้วก็ตาม
เหมือนกับว่าเรายังติดอยู่ในลูปเดิมๆไม่ไปไหน
ประมาณนั้นเลยค่ะ บทวิจารณ์นั้นหยิบยกประโยคเด็ดๆ จากในเรื่องมาขยายความต่อ เช่นประโยคที่ตัวละครพูดว่า คนอย่างกูก็มีไว้ให้พวกมึงทำบุญเท่านั้น
โห แรงมาก
แรงมากค่ะ ประโยคนี้มันสะท้อนภาพชัดมาก ของการที่คนรวยมักจะโปรโมทความใจบุญของตัวเองผ่านการบริจาคเล็กๆ น้อยๆ แต่ในขณะเดียวกันก็เกลียดชังและต่อต้านการเรียกร้องสิทธิขั้นพื้นฐานหรือรัฐสวัสดิการของคนจน
เหมือนกับการให้ทานมันง่าย แต่การให้โอกาสหรือให้ความเท่าเทียมมันยากกว่ามาก
ใช่ค่ะ
และมีอีกประโยคนึงที่ผมว่ามันกระแทกใจมากคือ ความฝันบ้าบออะไรกูไม่มี โห มันสิ้นหวังมากเลยนะ
ใช่ค่ะ มันชี้ให้เห็นความจริงที่โหดร้ายว่า ในสังคมที่มีความเหลื่อมล้ำสูง ความฝันมันกลายเป็นสินค้าฟุ่มเฟือยที่มีราคาแพงไปแล้ว
อืม
คนจนไม่ได้มีฝันนะคะ แต่พวกเขาไม่มีเวลาไม่มีทรัพยากรพอที่จะฝันไกลไปกว่าเรื่องปากท้องในแต่ละวัน ความฝันมันเลยกลายเป็นอภิสิทธิ์ของคนที่มีต้นทุนชีวิตดีกว่าไปโดยปริยาย
พอฟังแบบนี้แล้วเรามันเข้าใจได้เลยนะ ว่าทำไมตัวละครอย่างแผนถึงเลือกเดินทางผิดพลาดครั้งแล้ว ครั้งเล่า บางทีเราอาจจะตัดสินเขาว่าทำไมไม่เลือกทางที่ดีกว่านี้
ซึ่งในเรื่องก็มีคำตอบสำหรับคำถามนั้นนะคะ เป็นคำตอบที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังมาก
ครับ
นั่นคือก็โลกนี้ไม่ใช่ของเรา
อือหือ
มันคือการยอมรับความจริงอันเจ็บปวด ว่าโครงสร้างของสังคมนี้ มันไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อคนอย่างเขาตั้งแต่แรกแล้ว ไม่ว่าเขาจะพยายามดิ้นรนแค่ไหน สุดท้ายก็มีเพดานที่มองไม่เห็นคอยกดทับเขาไว้อยู่ดี
และเมื่อเราพูดถึงการต่อสู้กับโครงสร้างสังคม มันก็อดไม่ได้ที่ต้องพูดถึงชีวิตของผู้เขียนเรื่องนี้ คือคุณวัฒน์วรรลยางกูร เพราะเรื่องของแผนมันไม่ได้แยกขาดจากชีวิตและอุดมการณ์ของผู้เขียนเลย
จริงอย่างยิ่งค่ะ คุณวัฒน์วรรลยางกูรไม่ใช่แค่นักเขียน แต่เป็นนักกิจกรรมทางการเมืองที่ต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยและความเสมอภาคมาตลอดทั้งชีวิต
ครับ
เขาผ่านเหตุการณ์สำคัญทางการเมืองมามากมาย ตั้งแต่เหตุการณ์ 6 ตุลา 2519 จนถึงการรัฐประหารปี 2557 ซึ่งหลังจากรัฐประหารครั้งล่าสุด เขาปฏิเสธคำสั่งเรียกรายงานตัวของคสช และตัดสินใจลี้ภัยทางการเมืองไปอยู่ต่างประเทศ
ซึ่งเป็นการตัดสินใจที่ต้องแลกมาด้วยราคาที่สูงมากเลยนะครับ คือการที่ไม่ได้กลับมาเหยียบแผ่นดินเกิดอีกเลย
ใช่ค่ะ เขาใช้ชีวิตลี้ภัยอยู่ที่ฝรั่งเศสจนกระทั่งเสียชีวิตที่นั่นในปี 2565 ชีวิตของคุณวัฒน์คือภาพสะท้อนของการต่อสู้ที่ไม่เคยยอมจำนนต่ออำนาจที่ไม่เป็นธรรมเลย
ดังนั้นมนต์รักทรานซิสเตอร์จึงเป็นมากกว่านิยาย แต่เป็นเหมือนบันทึกจิตวิญญาณของเขาที่เล่าเรื่องการต่อสู้ของคนตัวเล็กๆ ในสังคมที่บีบคั้น พอฟังแบบนี้แล้วเรื่องราวทั้งหมดมันเชื่อมโยงอย่างน่าทึ่งเลยนะครับ ตั้งแต่ชีวิตของคนเขียนที่ต่อสู้เพื่อความเท่าเทียม มาสู่นิยายที่สะท้อนความเหลื่อมล้ำ แล้วก็ถูกถ่ายทอดออกมาเป็นสื่ออื่นๆ ที่ยังคงตั้งคำถามกับสังคมมาจนถึงทุกวันนี้
ดังนั้นนั่นเมื่อเราจะมองผ่านสื่อรูปแบบไหน มนต์รักทรานซิสเตอร์ มันจึงเป็นมากกว่าเรื่องราวความฝันที่ล่มสลายของหนุ่มบ้านนอกคนหนึ่ง แต่มันคือบันทึกความทรงจำของยุคสมัย คือภาพของการต่อสู้ทางชนชั้น
และที่สำคัญที่สุด
และที่สำคัญที่สุด มันคือคำถามที่ยังคงดังก้องอยู่ในสังคมไทยว่า ผ่านไปกี่สิบปีแล้ว ความเหลื่อมล้ำที่ตัวละครอย่างแผนต้องเผชิญ มันได้เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นแล้วจริง ๆ หรือยัง
แล้วอะไรคือสิ่งที่ยังคงอยู่กับเรา หลังจากที่เราได้เจาะลึกเรื่องราวนี้กันครับ ผมว่ามนต์รักทรานซิสเตอร์ไม่ได้แค่เล่าโศกนาฏกรรมของคนคนหนึ่ง แต่กำลังชี้ให้เราเห็นโครงสร้างทางสังคมที่มันบิดเบี้ยว ที่คอยบีบคั้นและจำกัดทางเลือกของผู้คนอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
มาทำให้เราเห็นว่าโชคชะตาของคนไม่ได้ขึ้นอยู่กับความพยายามส่วนตัวเพียงอย่างเดียว
ใช่เลยค่ะ แล้วมันก็ทิ้งคำถามที่น่าขบคิดไว้ให้เราด้วยว่า ถ้าวันนี้มีแผนคนใหม่เกิดขึ้นมาในสังคมของเรา
อืม
คนหนุ่มสาวที่มีความฝัน มีพรสวรรค์เต็มเปี่ยม โลกที่เขากำลังจะต้องเผชิญหน้า มันจะแตกต่างจากโลกของแผนในนิยายเมื่อหลายสิบปีก่อนมากน้อยแค่ไหน
ครับ
และวิทยุทรานซิสเตอร์ในยุคดิจิทัล ที่อาจจะเป็นสมาร์ทโฟนหรือโซเชียลมีเดีย มันจะยังคงเป็นสัญลักษณ์ของความฝันที่ถูกทอดทิ้ง หรือมันจะสามารถกลายเป็นเครื่องมือที่สร้างโอกาสที่เท่าเทียมกันให้กับทุกคนได้จริง ๆ เสียที
เป็นคำถามทิ้งท้ายที่น่าสนใจมากครับ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
และพบกันใหม่ใน Story Being วรรณกรรมในสวนชีวิตครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ